ครับวันนี้ก็พบกับก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ วันนี้เรามาที่ไหนเอ่ย
ร้านชิดอะไหล่ยนต์ชลบุรีนะ
อ่าวันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับ Isuzu All New หัวเดียว สองพันยี่สิบ นะครับ ส่วนจะเป็นตัวไหนนะครับ เดี๋ยวตามไปชมนะก่อนที่ไปชม ฝากร้านชิดอะไหล่ยนต์ชลบุรีหน่อยครับ
ก็ ร้านจะอยู่พิกัดอ่าแยกอมตะนครชลบุรีนะครับอยู่อ่าเขาเรียกกันแยกดอนก่อนเข้าตัวอมตะมาง่ายนะครับ
ครับผม อ่า
อยู่ใกล้ทางขึ้นลงมอเตอร์เวย์
อ่า มีคนเขาถามมาว่ารับเคลมประกันไหม
อ่ารับเคลมประกันคือลูกค้าจะต้องมีใบเคลมมาเองนะครับ
อ่า ลูกค้าต้องมีใบเคลมมา
อู่ที่ทำก็คืออู่จะเป็นอู่นอกเครือ
อ่านอกเครือ
ลูกลูกค้าจะต้องสำรองเงินเอง
อ่า
นะครับ
นอกจาก นอกจากแปลงหน้าแล้วมีไฟมีอะไรอีก
ก็มีพวกงานคาร์บอนนะครับแล้วก็
งานคาร์บอน
อ่าฝาหน้าฝาท้ายประตูอะไรพวกนี้มีครบหมดนะครับ
อ่า เออ มาที่นี่จบหล่อๆหรือเราอยากจะอัปเกรดจากไฟไฟเดิมเป็นไฟไฟไฟอะไรไฟธรรมดา
ไฟธรรมดาเป็นโปรเจคเตอร์เป็น
อ่า
แอล อี ดีอะไรพวกนี้มีครบหมดเลยนะครับ
อ่าเดี๋ยวติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูในร้านนะว่าเป็นยังไง
ครับตอนอันดับแรกเราก็ต้องรื้อชุดหน้านะ อันนี้เรารื้อกันเรียบร้อยแล้วต้องรื้อไฟออก
อ่า เปิดฝากระโปรงหรือไฟ หรือกระจังหน้าเนาะ
ใช่
อ่า ถอดกระจังหน้าออก
ถอดกระจังหน้าชุดหน้าถอดหน้ารื้อไฟต่อไปเราก็จะถอดแก้ม
อ่า ถอดแก้ม
ถอดแก้ม
อ่า เดี๋ยวมาดูวิธีการรื้ออ่า แก้มนะครับ ว่าถอดยังไงเอ่ยนะ อันนี้เราก็ถอดกระจังหน้า แล้วก็รื้อไฟออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านใดที่จะเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางก็ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ ส่วนท่านที่สนใจจะอัปเกรดนะครับ รถรีโวหรือว่าอีซูซุนะครับ ติดต่อชิดอะไหล่ยนต์ชลบุรีได้นะครับ อัปเดตยังไงเอ่ยก็คือคุณลูกค้าเป็นหน้า เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม อยู่อยากจะอัปเกรดเป็น สองพันยี่สิบ ก็ติดต่ออ่าร้านชิดอะไหล่ยนต์ชลบุรีได้เลยนะครับ ตามชิดอะไหล่ยนต์ชลบุรีนะครับ มาดูวิธีการทำงานไปชมกันเลย ครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับแก้มนะครับ อ่า อีซุซุสปาร์ค สามพัน นะครับ
เรียกว่าอะไร F1
อ่าผ้าลาย F1 นะครับตัวนี้ สวยๆฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะครับอ่าชิดอะไหล่ยนต์ชลบุรีนะครับ ก็ส่งงานนะครับมาโอ้โหสวยๆเลยนะครับ บอกเลยครับหัวเดียว สุดจัดประหลัดขิกเลยนะครับสุดจัดประหลัดไม่บอกก้องล้อซิ่งบอกเองนะครับ อ่าแต่งสวยๆอย่างนี้นะครับ มีล้อมียางลงล้อลงยางนะครับ ก็สนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ รถขนยางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ อ่าดูงานนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปิด เดี๋ยวปิดอ่า ฝากระโปรงให้ดูนะครับ สักครู่นะครับ นี่งานสนิทอย่างนี้เลยนะครับ ก็รอบที่แล้วนะครับ เรามาใส่อ่าฝา ฝาคาร์บอนไปนะครับ วันนี้เรามาจัดแก้มนะครับ ตอนนี้ก็จบเซ็ต อ่าแก้มพร้อมฝานะครับ ก็ step ต่อไปนะครับ วันศุกร์ก็เดี๋ยวจะ ไปใส่คอกซิ่งที่ราชบุรีนะครับ ตอนนี้ก็ทำหนังสือเดินทางขอออกนอกพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ฝากดู step ต่อไปด้วยนะครับ อ่าอีซูซุสปาร์คสามพันกล้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ แหมขนยางหล่อจังเลยนะครับเนาะอ่า ดูไว้เผื่อคุณลูกค้าดูไว้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่อ่าสนใจนะครับ งานแปลงหน้าติดตั้งไฟโปรเจคเตอร์นะครับ อะไรโตโยต้าฝาคาร์บอนอีซูซุโตโยต้านะครับ งานหุ้มอื่นๆนะครับฝากชิดอะไหล่ยนต์ชลบุรีไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับ นี่เดี๋ยวมามีทั้งของเดิมของเดิมนะครับ มาเคลมประกงประกันเรารับนะครับ มีใบเคลมมาเราจัดให้นะครับ ในราคาถูกๆแน่นอนนะครับ อ่า อยากจะอัปเกรดจากหน้าเดิมนะครับ มาเป็นหน้า สองพันยี่สิบ นะครับ ติดต่อสอบถามชิดอะไหล่ยนต์ชลบุรีได้นะครับสำหรับท่านใดที่ยังเป็นไฟอ่าธรรมดาอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็อัปเกรดมาเป็นอ่าจาก เอ หนึ่ง มาเป็น เอ สี่ ได้นะครับ หรือจาก เอ สี่ มาเป็นอ่าสองพันยี่สิบ ได้เลยนะครับ ชิดอะไหล่ยนต์ชลบุรีจัดให้จบๆราคาถูกแน่นอนนะครับ อ่า มีเพียบเลยนะครับ ตัวนี้ก็เรารับ turn ฝาเดิมนะครับ จะเปลี่ยนฝาคาร์บอนเราก็รับ turn ฝาเดิมนะครับ จะแปลงหน้าล็อกคงล็อกโคเรามีหมดนะครับ ฝากร้านชิดอะไหล่ยนต์ชลบุรีไว้ด้วยนะครับ อ่า ครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับงานอ่าหุ้มอ่างานหุ้มคาร์บอนแก้มอ่าเจ้า ISUZU ออนิว สองพันยี่สิบ สปาร์คเครื่อง สามพัน นะครับ สวยกันไหมล่ะครับ ถ้าสวยก็อย่าลืมแวะเข้าเข้ามาใช้บริการร้านชิดอะไหล่ยนต์ชลบุรีนะครับสำหรับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องก้องล้อซิ่งชลบุรีไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ